เยอะนะ
อืม
ผู้หญิงเป็น
บอลอะไม่เชี่ยวชาญ
ไม่หมอหนาไม่เชี่ยวชาญแต่หมอหนาน่าจะรู้
เออ
คือเอาง่ายๆพี่มันมีหลายแบบอะผู้หญิงเป็นแฟนกับผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกับผู้ชายใช่ไหมแล้วก็มีข้ามเพศได้ด้วยนะคือผู้ชายที่ชอบผู้ชายกับผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงแล้วก็เป็นแฟนกันได้อันนี้หนักเข้าไปอีกงงดี
ผู้เชี่ยวชาญคือ
อ่ากว่า
เฮียวันลบผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
ผู้ชายชอบผู้ชาย
เฮียวันโอ้โหเฮียวลบเหรอ
ผู้เชี่ยวชาญ
เฮียวลบน่าจะเป็น expert
เขาเรียกมีนอบีนอบี
ได้สองวัยอะสองเพศนะ
นอบีซาบีซีบี
ครับ
This is Sugar Loaf, right?
เยจะชูการ์โลฟจะใส่
ไม่แซนด์วิชอ่ะแซนด์วิช
กลางวันอ่ะมาเดินได้โคปาคาบาน่าไม่มีอะไรกลางคืนนี่จะอีกเรื่องหนึ่งทันที
ชายหาดโคปะคาบานา
ชายหาดกลางคืนเนี่ยกลางคืนเนี่ยกลางคืนเนี่ยเฮียปีชาแม่งเหมือนไอ้นี่เลยอะหัวลำโพงไงฮะหาดขายเลยอะ เดินกันตึมเลย มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเดินฟรีๆอยู่แถวเนี้ย ทุกปีนะฮะในช่วง Pride อะ Pride มันเดือน June ใช่ไหมฮะ แต่ที่บราซิลเนี่ยก็ถือว่าช่วงเนี้ยริโอเนี่ยช่วงเนี้ยจะถือว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับเขาก็จะจัดงาน Pride ในช่วงนี้นะฮะ
โรงแรม
เออผ่านโรงแรมเราเนี่ย เหมือนที่เขาใช้ร่มกลางแล้วแต่ฝรั่งไม่ได้นั่นนะ
นี่มาเล่นกีฬา ชายหาด
มันก็ถามว่ามีคนเอาเก้าอี้มาให้เช่าเหมือนบางแสนไหมมี ไม่ใช่ไม่มีนะครับ อ่ะโอเค let's wrong.